พวกมึงรู้ป่ะตอนเนี้ยสัปเหร่อแม่งทะลุยอด300 ล้านนะเว้ย
อ่ารู้สิ มีใครไม่รู้บ้าง <laughs> เขาแชร์กันให้ควัก
เอาจริงๆอ่ะกูก็เป็นคนหนึ่งนะที่ได้เข้าไปดู
อืมฮึ
แล้วคือเหมือนเดิมเลยเว้ย คือกูไม่รู้อะไรเลยเว้ย คือจักรวาลไทบ้านรอไทบ้านกูไม่ได้ตาม
อืม
เพลงก็ฟังบ้าง แต่เรื่องหนังเนี่ย ไม่ได้มีในความคิดกูเลยคือช่วงนี้แบบกูไม่ค่อยอยากดูหนังเว้ย
แล้วมันดูเป็นแนวที่มึงน่าจะดูนะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ใช่ใช่ใช่แต่คือ
คือมันเป็นแนวที่แบบน่าจะชอบอะแต่ว่าเออไม่คิดว่าจะไม่ดูแปลกดิ
คือก่อนหน้าเนี้ยมันเป็น rom-com แล้วก็เป็นดราม่าใช่ปะซึ่งมันเป็นแนวที่กูไม่ค่อยชอบเว้ยแต่พอมาเป็นเรื่องเนี้ยก็ยังสองจิตสองใจอยู่ว่าจะดูดีไหมคือดูจาก teaser มันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วแบบเพื่อนกูก็ชวนกูไปดูเว้ยกูก็ไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับหนังเว้ย
อ่าฮะ
แล้วก็เข้าไปดู เชี่ยแม่งเหนือความคาดหมายนะ
ตรงไหน
คือแบบไม่แน่ใจว่าแบบที่มันเหนือความคาดหมายอ่ะ มันเป็นเพราะว่าตัวเราแบบไม่ได้รู้อะไรเลยเกี่ยวกับมันหรือเปล่า
อืม
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยเหมือนกับว่ามันจะมีผู้ชายคนหนึ่งเรียนจบกฎหมายมา แล้วก็เหมือนกับว่ากลับมาอยู่ที่บ้านอยู่กับพ่ออยู่กับพี่ซึ่ง พี่เขาเป็นหมออยู่อนามัยแล้วก็ตัวของพ่อเนี่ยเป็นสัปเหร่อประจำหมู่บ้าน
อันนี้คือคอนฟ lict ใช่ไหม
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคือเหมือนกับ ลูกชายอ่ะต้องแบบ มารับช่วงต่อจากพ่อที่เป็นสัปเหร่อ
อ่า
พ่อเหมือนกับมีอาการป่วย
อ่าฮะ
อันนี้คือหนึ่งเส้น
อ่า ไอ้ที่เห็น
อันนี้คือหนึ่งคอนฟ lict
ไอ้ที่เห็นมีมใน Facebook ที่แบบไปชวนเซียนหลังและเซียนหลังบอกกูไม่ใช่พุทธ
ใช่ที่บอกว่ากูไม่ได้พุทธกูเป็นคริสต์นั่นแหละ
อ่าโอเคต่อ
อันนั้นคือเป็น conflict ที่หนึ่ง ลูกชายต้องมาทำหน้าที่สัปเหร่อแทนพ่ออีก conflict หนึ่ง ก็คือ มันก็จะต่อมาจากเรื่องก่อนหน้านี้นะ ก็คือตัวของเซียงก็คือตัวเอก
อืม อันนี้คือต้องดูภาคก่อนใช่ไหม
รับไม่ได้ที่ฮะแต่ว่าก็เขาก็จะมีแบบเล่า flashback เรื่อยๆนะ
อ๋อคือมาดูไอ้นี่เป็นเรื่องแรกมันพอได้อยู่เนาะ
ฮะคือกับอีก conflict หนึ่งอ่ะก็คือ เซียงที่เป็นตัวเอกแล้วกัน ในภาคก่อนๆอ่ะ
อืม
คือเรื่องมันก็แบบ continue มาถึงตรงนี้นะว่าแบบใบข้าวที่เป็นแฟนเก่าเนี่ยตายใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วมันกับเซียงอ่ะมันยัง move on ไม่ได้ก็เลย หาวิธีที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นการถอดจิตอ่ะเพื่อที่จะไปหา วิญญาณของใบข้าว
อ่าฮะ
มันมาประจวบเหมาะกันตรงที่ว่า ตัวของพ่อที่เป็นสัปเหร่อเนี่ย รู้วิธี ที่จะถอดจิต ก็เลยมันค่อนข้างแฟนตาซีนะฟังดูอะ
อ๋อ เออออกแนวแฟนตาซีนิดนึงเนี่ย
เออ นั่นแหละ ตัวของพ่อแล้วก็ลูกชายเนี่ย ที่ชื่อว่าเจิดมาชวนเซียง ไปเป็นสัปเหร่อ
อ๋อ
เพื่อที่จะแลกกับ การ ทำพิธี
ก็เลยแบบว่าผมทำงานก็ได้ครับแต่ขอฝึกวิชาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่าฮะ
เออ อันนี้คือเป็นเรื่องย่อคร่าวๆ พูดใน first เขาเรียก first impression ก่อน
อืม
ใน ตัวของ teaser หรือว่าในใบปิด ที่เห็นเนี่ย มันดูค่อนข้างที่จะเป็น horror หลายๆคนคิดว่าเป็น horror เป็นหนังผี
อ่าก็โลโก้มันก็ค่อนข้างจะเออ น่ากลัวนิด
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผีอ่ะมันแค่ส่วนน้อยเลยเว้ย
ๆอืม
เออ ก็คือแบบถามว่ามันมีผลต่อเรื่องไหม มันแบบ jump scare น่ากลัวไหม ก็ไม่ขนาดนั้นนะ
อืม
เออ แต่ว่าในส่วนของ core ของมันที่จริงแล้วอ่ะ คือมันพูดถึงเรื่องของ concept ความตาย เออ
อืมอืม
ก็คือเหมือนกับว่ามันจะมีเป็น keyword หนึ่งนะที่บอกว่าให้เอาคนตายเป็นครู แล้วก็ให้คนอยู่เป็นนักเรียน
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าในงานศพอะ เราได้เรียนรู้อะไรจากการสูญเสีย จากการที่ ตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาจากไปนั่นแหละ และอีกมุมมองหนึ่งก็คือเรื่องของแบบการที่คนอยู่อ่ะมันยังยึดติดอยู่กับ คนตาย
อืม
และด้วยแบบ การที่แบบเล่าเรื่องออกมา มันทำให้เราแบบเข้าใจ concept ของมันมากขึ้นอ่ะ เขาจะพยายามสอดแทรก อะไรแบบนี้ไปอยู่ในแบบหลายๆฉากหลายๆช็อต มันทำให้เราได้แบบ
อืม
ได้แง่คิดในอีกแง่มุมหนึ่งในเรื่องของ ความตายหรือว่าพิธีศพอะไรแบบนี้ มาพูดถึงเรื่อง comedy กันดีกว่า หนึ่งสิ่งที่ชอบใน เรื่องนี้นะ ก็คือส่วนของ comedy มันเป็น comedy ที่แบบ
อืม
มันเหมือนดูเพื่อนเล่นกันอะแบบมันกึ่งๆด้นสดนะเท่าที่ดูอะ เออ ก็คือแบบ
อืม
บทแบบจู่ๆ character เขาแบบจะแบบตลกหลุดขำอะไรเงี้ย เออ ถ้าเกิดเป็นฉาก comedy เขาก็แบบปล่อยจอยเลยอะปล่อยเล่นเลยอะ เออ มันทำให้แบบดูเป็นธรรมชาติอะ จริงๆนะได้จะแบบเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของสัปเหร่อก็คือ มันค่อนข้างมีความธรรมชาติมันเป็นกันเองอะเออ มันทำให้แบบรู้สึกว่าคนเข้าถึงได้ง่ายเว้ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แบบดีไม่แพ้กันเลยนะ ก็คือเรื่องของแฟนตาซี อย่างที่บอกมันไม่เรื่องการถอดจิต เนาะ
อืม
เออ เขาก็จะแบบมี setting ว่าแบบเมื่อเราถอดจิตไปแล้วอ่ะเราจะเห็นอะไร เออ เราจะไปที่ไหน แล้วแบบฉากแฟนตาซีเขาทำออกมาสวยเว้ย
อืม
ทำมาค่อนข้างแบบ impact อ่ะ เออ แล้วมันก็ค่อนแบบสะกดเราอ่ะแบบพอตัวเลย ถือว่าดีแบบมันไม่ได้แย่เลยอ่ะ เออ ออกมาจากโรงคุยกับเพื่อนก็แบบเออเห็นตรงกันแบบ น่าจะไปเก็บจักรวาลไทบ้านเนาะ มันน่าติดตามดีอ่ะคือจักรวาลไทบ้านอ่ะ มีทั้งเป็นหนัง เนาะแล้วก็มี spin-off อย่างสัปเหร่อเนี่ยจริงๆก็เป็น spin-off ของจักรวาลไทบ้าน
อ้าวเหรอไม่ใช่ภาคหลักเหรอ
เรียกว่าเป็นภาคหลักได้ไหมก็
เพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่อยู่ในเฟซมันแบบ มันก็ดูอยู่ใน canon event ได้อยู่นะแบบเนื้อหามันดูมีความต่อเนื่อง
ใช่ใช่ใช่ แต่คือ ที่เขาใส่คำว่าเป็น spin-off ของไทบ้านน่าจะเป็นเพราะว่าตัวเอกอ่ะ ไม่ใช่เซียงแต่น่าจะเป็นเจิดที่มารับช่วงต่อจากพ่อ
อ๋อ
แต่ว่าส่วนในเรื่องของเซียงอ่ะ มันเหมือนกับทำให้เชื่อมกับแคนนอน
มันก็เหมือนกับเจสันบอร์นภาคปกติกับบอร์นภาคหนึ่งที่เปลี่ยนตัวเอกปะแต่ว่ามันก็อยู่จักรวาลเดิมเนื้อหาต่อจากเดิม ตัวละครอื่นๆก็เหมือนเดิม
ใช่ใช่ใช่
แค่เปลี่ยนตัวกลางๆเฉย
ใช่ใช่ใช่ ก็จริงๆอ่ะแบบ อยากแบบแนะนำให้ทุกคนไปดูจริงๆนะคือตอนนี้แบบมันก็ mass แล้วอ่ะ มัน mass มากแล้วอ่ะ แต่ก็แบบยังอยากให้ทุกคนไปดูคุณภาพมันค่อนข้างแบบดีจริงๆเว้ยแล้วก็แบบ มันดูไปกันเองอ่ะดูง่ายอ่ะก็คือ จะบอกก่อนว่า setting มันก็คืออยู่ในภาคอีสาน เนาะ
ๆอืม
ตัวละครส่วนใหญ่เลยแหละ ก็จะพูดอีสานกันแต่ว่ามันเป็นอีสานที่เรายังพอฟังออกอ่ะ
แต่พูดถึงนะแบบช่วงปีเนี้ยแบบหนัง local ฝั่งอีสาน มันดู mass ขึ้นมาแบบไอ้นี่ อย่างเช่นไอ้อะไรนะที่อยู่ใน Netflix อะ Murder หรือเหรอ คือแบบ
เมอร์เดอร์เหรอใช่ใช่ใช่
คือแบบรู้สึกว่าแบบ เออ local แม่งมาว่ะ
โดยรวมแล้วเนี่ยสัปเหร่อเป็น แบบ เรียกว่าแห่งปีเลยได้ไหมเหรอ ก็ได้นะ คือแบบกระแสค่อนข้างแรงเลยนะตอนนี้แทบจะแบบไม่มีใครไม่รู้จัก สัปเหร่อแล้วก็แบบจักรวาลไทบ้านแล้ว นะครับก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆอันนี้พูดจริงๆ